พญาศรีมุกดามหามุนีนีลปานนาคราช หรือปู่ศรีมุกดา เป็นสิ่งก่อสร้างพญานาคขนาดใหญ่ สูงราว ยี่สิบ เมตร มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร ขนาดลำตัวกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ทอดลำตัวขดไปมา สีเขียวอมฟ้าสะท้อนแสงสวยงามราวกับมีชีวิต หันหน้าแผ่พังพานไปยังลำน้ำโขงตั้งอยู่บนยอดเขามโนรม ในบริเวณวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม จังหวัดมุกดาหาร ถ้าเรามองภาพถ่ายจาก Google บริเวณอุทยานแห่งชาติมุกดาหารวัดภูมโนรม จะเห็นแนวเขาและแนวต้นไม้ขดไปมาคล้ายกับพญานาค เมื่อยืนอยู่ตรงจุดชมวิวในบริเวณวัดจะมองเห็นลำน้ำโขงกั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนลาว ซึ่งตรงข้ามกับแขวงสะหวันนะเขต แล้วก็จะมองเห็นสะพานมิตรภาพ เป็นภาพวิวที่สวยงามมากเลยครับชาวท้องถิ่นมีความเชื่อกันว่าพญานาคนั้นอยู่ในบริเวณลำน้ำโขงพญานาคนี่นะครับมีสี่ตระกูลก็คือตระกูลสีทอง ตระกูลสีเขียว ตระกูลสีดำ แล้วก็ตระกูลสีรุ้ง ปู่ศรีมุกดานี่คงเป็นตระกูลสีรุ้งนะครับ แล้วก็ลักษณะคล้ายๆกับมังกรของจีน เพราะนั้นสีสันสวยงามระยิบระยับ เมื่อมองจากมุมสูงไปเนี่ยนะครับ จะเห็นความสวยงามแล้วก็มีความรู้สึกว่าพญานาคนั้นมีชีวิตจริงๆเลยนะครับพญานาคเนี่ยสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ สมัยพุทธกาลมีพญานาคนะครับ เลื่อมใสในพุทธศาสนาจึงแปลงกายเป็นชายมาบวชเป็นพระ แต่เมื่อหลับไหลก็กลับกลายร่างเป็นพญานาคดังเดิม จึงถูกจับได้ แล้วก็ถูกจับสึก พญานาคก็เสียใจมาก จึงขอร้องพระพุทธองค์ว่า ก่อนที่กุลบุตรจะเข้าโบสถ์เพื่อบวชเป็นพระภิกษุ ขอให้เรียกขานว่านาคาหรือนาค จึงเป็นตำนานให้เรียกชายก่อนบวชเป็นพระว่าพ่อนาค พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชนี้นะครับมีสีสันสวยงามราวกับมีชีวิตผมก็ลองใช้โดรนหัดถ่ายครับได้ภาพมุมสูงที่ดูไม่ค่อยมืออาชีพนักก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับในบริเวณยอดเขาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยยังมีหลวงพ่อใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์สูง ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตรซึ่งก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปร่วมทำบุญเพื่อสร้างหลวงพ่อใหญ่กันครับ หลวงพ่อใหญ่ก็หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกก็คือทางลำน้ำโขงครับ ครับผมก็มายืนอยู่ที่ หน้าหลวงพ่อใหญ่นะครับ ได้มานมัสการแล้วก็ได้ร่วมทำบุญก่อสร้างพระใหญ่ซึ่งตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลที่ หลวงพ่อใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีชื่อว่าพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์มีขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตรแล้วก็มีความสูง ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตรนะครับองค์พระเนี่ยรวมความสูงจากจากฐานถึงยอดเนี่ยก็ แปดสิบสี่ เมตรรัฐบาลสนับสนุน เจ็ดสิบห้า ล้านที่เหลือก็เป็นการสนับสนุนทำบุญจากพุทธศาสนิกชนทั่วไปตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จขณะที่ผมถ่ายนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับไปร่วมทำบุญกันครับ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมทุกวันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดมุกดาหารเป็นจุดชมวิวเป็นสถานที่ทำบุญไหว้พระขอพรทั้งจากรอยพระพุทธบาทจำลององค์พระใหญ่ จากพญานาคและก็เจดีย์แปดเหลี่ยมมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมองเห็นลำน้ำโขงเห็นประเทศสปป.ลาวแล้วก็เห็นพระใหญ่ เห็นพญานาค เป็นจุดที่สวยงามมากจุดหนึ่งของภาคอีสานครับนี่ก็เป็นทางเดินจากจุดชมวิวที่จะไปชมพญานาคซึ่งมีราวบันไดเดินไปเนี่ยนะครับก็จะมีระฆัง ทั้งสองข้าง ให้เราได้ตีเคาะเพื่อจะได้ มีชื่อเสียงโด่งดังและที่ระฆังทุกใบก็จะผูกด้วยผ้าแดงแล้วผ้าแดงเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ผูกแค่ที่ระฆังนะครับ ตามต้นไม้ต่างๆก็ผูกด้วยผ้าแดงเต็มไปหมดเลยครับจนกว่าจะถึง องค์พระยานาค ศรีมุกดานะครับ ก่อนจะถึงองค์พระยานาคก็จะผ่านหินรูปร่างคล้ายเต่าครับ
ตรงนี้คือ พญาเต่าหิน แล้วมีหินรูปร่างเหมือนเต่านะครับ
นี่แหละครับพญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชหรือปู่ศรีมุกดาองค์พญานาคขนาดใหญ่มีลักษณะเคลื่อนไหวสีสันสวยงามโดดเด่นมีเอกลักษณ์เป็นแบบศิลปะเฉพาะถิ่นนะครับซึ่งมีความสูงประมาณสักยี่สิบเมตรเท่ากับตึกหลายๆชั้นเลยล่ะครับ ก็ ตั้งอยู่บนเนินหินลานหินกว้างนี่นะครับมีขดอยู่ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดขดเขาบอกว่าถ้าไปเดินรอดทั้งไปเดินลอดเจ็ดขดเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นการโชคดีผมก็ถือโอกาสที่จะได้เดินลอดทั้งเจ็ดลอดนั่นนะครับเจ็ดขดนั่นนะครับก็ลอดไปลอดมานะครับก็ขอให้เราได้โชคดีแล้วก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านได้โชคดีด้วยเช่นเดียวกันครับถ้ามีโอกาสไปเยือนก็ไปชมเลยครับสีสันสวยงามสะท้อนแสง สีเขียวอมฟ้าแล้วก็ครีบหลังนี่ก็จะเป็นสีแดงมองไปมองมาก็คล้ายๆกับมังกรเราจะไม่เคยเห็นพญานาครูปลักษณ์แบบนี้สักเท่าไหร่ในพื้นที่ประเทศไทยนอกจากที่นี่ล่ะครับที่มุกดาหารสีสันสวยงามมากล่ะครับ มีเหมือนกับลักษณะเหมือนกำลังเคลื่อนไหวทีเดียวครับ เมื่อเรายืนอยู่ตรงหางพญานาคเนี่ยนะครับเราก็จะมองเห็นพระใหญ่เด่นเป็นสง่าหันหน้าไปทางทิศเดียวกันครับ บริเวณหน้าพระใหญ่ครับก็มี เจดีย์รูปทรงแปดเหลี่ยมขนาดเล็กซึ่งมีอายุเก่าแก่นับร้อยปีครับ วัดนี้ชื่อวัดอะไรครับ
ชื่อวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์
ตั้งอยู่ที่
ตั้งอยู่ที่ตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ครับวัดนี้ก่อสร้างมากี่ปีแล้วครับ
วันนี้เริ่มก่อสร้างเอาเฉพาะที่ก่อตั้งวัดนะประมาณปีสองสี่หกหนึ่ง
สองสี่หกหนึ่ง
ก็ประมาณร้อยหนึ่งร้อยสองปี
ตอนนี้กำลังต้องการจิตศรัทธาในการร่วมสร้างพระใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เรียนเชิญนะครับพุทธศาสนิกชนถ้ามาเที่ยวภาคอีสานนะครับมามุกดาหารมาวัด พระบาทภูมโนรมจังหวัดมุกดาหารรอยพระพุทธบาทภูมโนรมที่นี่มีพญานาคสวยมากแล้วก็มีพระใหญ่นะครับก็
รอย
ร่วมทำบุญกันครับอนุโมทนาครับครับนี่ก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองครับซึ่งสร้างมาเป็นร้อยปีแล้วครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อเดินทางมาจากถนนเนี่ยนะครับก็จะมองเห็น วัดรอยพระพุทธบาท มโนรมเนี่ยนะครับแต่ไกลเราก็เห็นพระใหญ่นั่งเด่นเป็นสง่าอยู่บนยอดเขานะครับก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับนี่แหละครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย ก็ เห็นพระพุทธรูปองค์สีขาว นั่งประทับนั่งอยู่บนยอดเขา ทางเข้าก็ เขาเรียกว่าวัดเขามโนรมนะ บ้านเขามโนรม เมืองมุกดาหารเนี่ยนะครับก็เป็นเมืองตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายราวพศสองพันสามร้อยสิบ เป็นประตูของประเทศไทยไปสู่สปปลาวเวียดนามนะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
องค์พระใหญ่
นะครับแยกตัวออกจากจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดเป็นจังหวัดลำดับที่เจ็ดสิบสามของประเทศไทยครับ
ก็
มุกดาหาร นี่เมื่อเข้ามาที่ลานจอดรถแล้วก็ต้องจอดรถไว้ด้านล่าง
วัดภูมโนรม
ทางวัดก็จะจัดรถให้เราขึ้นไปบนยอดเขา โดยที่ค่ารถนั้นแล้วแต่เราจะ ทำบุญนะครับ ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ นี่ลานจอดรถกว้างขวาง ผมเลือกมาในวันธรรมดาครับ ผมมาในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ แล้วก็นั่งรถต่อขึ้นไปบนยอดเขาภูมโนรมครับ นี่ครับ ขึ้นไปวิวทิวทัศน์สองข้างทางก็สวยงาม ไม่ต้องเสียค่ารถครับ แล้วแต่จะทำบุญกับทางวัดครับ ก็เชิญชวนอนุโมทนาชาวพุทธทุกท่านนะครับ ถ้าอยากทำบุญแล้วไปเที่ยวชมวิวที่สวยงาม ก็เรียนเชิญที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ แลนด์มาร์คของภาคอีสานของจังหวัดมุกดาหารครับ อนุโมทนาบุญสาธุกับทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปมาจนจบ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มานมัสการแล้วก็ได้ร่วมทำบุญก่อสร้างพระใหญ่ ซึ่งตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ดูคลิปมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ